ค่ะสวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแมวมาเก็บถั่วลันเต้าเบิ้ง ปลูกไว้กิน แต่ก็ได้ขายอาจจะได้ขายเพราะกินบ่ทันเนาะ ปลูกไว้ประมาณ เจ็ดแปดต้นเนาะ เก็บถั่วลันเต้า โอ้กินบ่ทัน อ้าวนี่ก็มะละ มะละขี้นกระวังปลูกไว้ขึ้นแล้วค่ะเนี่ยมะละขี้นก นี่มะละขี้นก ส่วนปลูกกินก็ มี อย่างเล็กละน้อยแล้วก็ปลูกไข่ก็มี ผักคาด ผักเสี้ยนเนาะ แล้วก็หน่อไม้ หน่อไม้ก็ได้ขายแล้วค่ะหน่อไม้เลี้ยงปลูกไว้ ขายกิโลสี่สิบมีออเดอร์มาสองโลแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวยายแมวก็จะไปเก็บ เอ่ออัน หน่อไม้เนาะ หน่อไม้เลี้ยงโลสี่สิบบาทไปขายแถวบ้านนี่แหละค่ะ ไม่ได้ไปขายไกลเนาะ นี่นี่ก็สิไปขายเอาไปขายนำลงเบิ้ง เพราะว่าเขากินบ่ทันแล้วค่ะบ่ มีก็บ่ยากเนาะ <laughs> พอมีแล้วมันก็บ่ยากกินเลย หลวงปู่เบิ้งค่ะลันเตาหวานคือเขาปลูกที่บนเขาเนาะ บนเขาค้อบนภูทับเบิกคนน่ะ อากาศเย็นเนาะปีนี้อากาศหนาวก็เลย ปลูกได้ผลอยู่ค่ะถั่วลันเตาหวาน ไปเก็บ โอ้ดกดกอยู่ครับพ่อแม่พี่น้อง ถ่าย <laughs> ถ่ายตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายเองกำกับเองเนอะโอ้ย ยากเด้ ทั้งงาน ทั้งลงคลิปโอ้ นี่ได้หลายอยู่บ่ เก็บให้มันแล้วกันเนาะ อืม ถั่วลันเตาหวาน โอ้โอ้ เมื่อวานนี้เล็งวานนี้ก็ตัดผักเสี้ยนไปขายเมื่อคืนนี้เอาตอนเช้าก็ตัดผักคาดค่ะ งานยุ่งค่ะ เกษตรผสมผสานสไตล์ไทหล่ม ดกดกอันนี้ต้นนี้เป็น บัวงาม แล้วถึงมีมีเวลามาถ่าย คลิป เก็บไปขายก่อน อู้ได้หลายครับพี่แม่พี่น้องได้ค่ะ ได้หลายอยู่ เบิ้ง นี่ ค่ะวันนี้ยังไม่พาไปหักหน่อไม้เนาะ เอาหน่อไม้ไปขายคือกัน หน่อไม้นี่หน่อไม้ไผ่เลี้ยง ออเดอร์มาสองกิโล หักก้อนค่าโอ้ นี่ โอ้ ไปหาหักหน่อไม้ก่อนเนาะ ก็ได้ยังเนาะ ไผ่กระปุกไว้บ่หลายค่ะไผ่เลี้ยงก็ดีแม่เอ้า อืม ปลูกไว้แค่ สองงานนี่นะคะเพราะว่า ไว้กินเนาะเหลือกินก็ไว้ขายน้ำหมู่บ้านค่ะ มีสั่งมาแล้วสองกิโล กิโลสี่สิบบาท หักไปให้ลูกค้ากัน หน่อไม้ไผ่เลี้ยง นี่ไปสามนอไปเบิ้ง ไปเบิ้งหางอื่น โน่นนี่ก็หักไปแล้ว บาง ยังมีมีคนสั่งอยู่ค่ะ นี่โอ้โอ้คนนอยาวอะ นอยาวยาว ยาวหลายก็เขาก็ บ่เคย โอ้ นี่ นี่ยาวบ่เลี้ยวบ่เห็นไปแล้วนี่ ไปหาอีกก่อน เลาะก็พอได้อยู่ค่ะแหน่ง ยายแมวหดน้ำ รดน้ำเนาะ นี่โอ้นอใหญ่นอน้อยยายแมวสิเอาไปต้ม แหน่งค่ะ นี่ อืม อืม คุณนอใหญ่ นี่เลยนอใหญ่ นอใหญ่ก็ยายแมวสิเอาไป ให้ลูกค้านอน้อยเขาก็กิน ยายแมวมักเป็นแหน่งมันเนาะ อืมนี่ นองามๆเป็ดตะกินบ่คะ อันนี้ยังบ่พอเนาะ โอ้มาทางนี้ หมวกมาทางนี้นี่นี่นี่ อันนี้แหน่งมัน นอน้อยนอน้อยยายแมวก็สิไปต้ม อืม อืม พอได้กินอยู่ค่ะทางนี้ อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่โอ้ออกดีจังพ่อแม่พี่น้องอันนี้สาม ก่อนนี่สามสามนอคนเด้อเนี่ยแต่หักน้อยอยู่ค่ะ จังหาเป็นปีนี้เนาะมันก็เลยบ่นอบ่ใหญ่ ค่ะเริ่มหดน้ำแล้วค่ะหน้าแรงเขาก็จะได้กิน นอน้อย นอน้อยนอน้อย คลิปสิยาวเกินแล้ว <laughs> ค่ะคลิปนี้ก็ขอจำนี้เนาะ ได้พอแล้วค่ะสวัสดีค่ะ